สวัสดีผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพช่างสิบหมู่ แดนห้าเรือนจำพิเศษธนบุรีทุกท่านครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบแปดนะครับ ก็ หลายครั้งแล้วก็คงจะ ก็ได้คล่องขึ้นและเข้าใจในเนื้อหาของ ลวดลายเถากระหนกนะฮะกาบนกคาบนะครับกระหนกเหงา นะฮะสามตัวนะฮะมีตัวเหงา มีตัวกาบ มีตัวยอดนะครับก็อันนี้ที่ครูจะสรุปให้ครูก็สรุปให้ทุกครั้งนะครับว่า ผ่านอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับครูก็ จะให้ขึ้นนะฮะลวดลายผูกลวดลายนะฮะเป็น เถากระหนกเปลวนะครับก้านขดนะครับแต่ ครั้งนี้จะอยู่ในนะฮะรูปสี่เหลี่ยมนะฮะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะด้านก็จะเท่ากันหมดทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็ เดี๋ยวครูก็จะสาธิตให้ ให้ให้ให้ดูว่าจะขึ้นโครงยังไงจะปรับโครงยังไงและรายละเอียดครูก็จะส่งไปให้ทุกคนเนี่ยได้แกะลายตามที่ครูกำหนดไว้ให้นะครับ เมื่อสักพักนี้ครูก็พยายามที่จะ อะไรนะครับที่จะ วางแล้วก็หา ลู่ทางว่าจะทำยังไงเนี่ยให้คุณเข้าใจได้เร็วแล้วก็ได้ ปฏิบัตินะกันถูกต้อง นะค่อยๆแกะนะครับ ไปทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้ามีความพยายามก็ไม่ยากนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าใน ในในคุณต้องต้องเนี่ยต้องหนีความ ความอะไรความไม่รู้ให้ได้คือหมายถึงว่าจะทำยังไงให้เราเนี่ยเข้าใจใน ทิศทางของ กนกเถาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเพราะจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์ในการใช้ในวันข้างหน้านะครับแล้วถ้าใครเนี่ยจะมาในสาย ลงรักปิดทองนะฮะเขาเรียกว่าลายรดน้ำเนี่ยนะครับคุณจะต้องคล่องแล้วก็ต้องใช้ ลวดลายเนี่ยเหล่านี้นะครับเนี่ยไปใช้ในงานเกี่ยวกับลงรักปิดทองนะครับ เพราะยังไงถ้าต่อไปก็จะเป็นงานเขียนสีแต่ตอนนี้คือเราก็ต้องเขียนขาวดำเพื่อให้เกิดความคล่องตัวขึ้นนะครับเดี๋ยวครูก็จะสาธิตให้ชมกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ช่วยแกะ รายละเอียดแล้วก็ทิศทางนะฮะให้อ่อนช้อยให้พลิ้วไหวนะครับแล้วก็ยังไงก็แต่ ผูกไอ้ดินสอนะฮะให้เส้นเล็กๆนะครับอย่าทำให้เหมือนครูที่ครูทำเนี่ยครูทำให้คือว่าเส้นใหญ่แล้วคุณจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็การบากลายขอให้ช่วยนะฮะดูให้อีกทีหนึ่งไม่อย่างนั้นก็ถามรุ่นพี่เขานะครับรุ่นพี่น่าจะมีคุณ บางฤทธิ์เนี่ยนะครับเขาน่าจะช่วยแนะนำเพราะว่าครูเนี่ยได้ถ่ายทอดไปให้อะไรเนี่ยเขาเยอะมากนะฮะถ้าเขาตอบไม่ได้เนี่ยก็ช่วยก็ช่วยจดจำไว้ด้วยมาบอกครูด้วยนะครับเพราะว่าครูเองเนี่ยครูให้อะไรกับ บางฤทธิ์เนี่ยไปเยอะมากและหลายอย่างและรายละเอียดทุกๆอย่างเนี่ยครูจะถ่ายทอดเหมือนว่าครูเองอยู่ในนั้นนะครับก็ลองดูว่าเขาจะ มีวิธีและลีลาการตอบนะฮะคำถามคุณได้อย่างไรถ้าคนหลายๆคนนะฮะมี ข้อข้องใจนะครับผมที่ผ่านมาครูก็ลืมไปว่ายังมีคุณบางฤทธิ์อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ทำหน้าที่น่าจะแทนครูได้บ้างเพราะว่าครูเนี่ยจะสื่อสารเขาเกือบทุกๆวันเมื่อครูเนี่ยได้เข้าไปนะสอนที่นั่นนะครับยังไงก็ ครูก็ขอถ้าบางฤทธิ์ได้ฟังครูก็ขอฝากน้องๆด้วยนะฮะดูแลแทนครูด้วยแล้วกันนะฮะจนฝากครูจะได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวชมสาธิตเลยนะครับ ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับที่จะเป็น นะฮะการผูกลวดลายกระหนกนะก้านขดเปลวประกอบนกคาบนะครับก็จะอยู่ในรูปของสี่เหลี่ยมนะฮะสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยนะฮะสี่เหลี่ยมด้านเท่าเลยนะครับก็ครูก็ จะ ร่างคร่าวๆให้ดูนะครับว่าเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ครูก็จะไม่ใช้ไม้บรรทัดเดี๋ยวครูก็ต้องใช้ไม้บรรทัดเพราะครูได้กำหนดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูกำหนดให้ไปเรียบร้อยแล้ว สี่เหลี่ยม นะครับ ครูจะ ทำสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยให้ดูนะครับแต่ว่าครูก็ล่างอ่ะให้ดูที่ครูล่างเมื่อกี้ดีกว่านะฮะนี่ครูก็กำหนดว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับยกตัวอย่างอย่างเงี้ยคืออันนี้คือกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูทำให้เมื่อกี้ให้ดูเนี่ยนะครับคือสี่เหลี่ยม นี่นะครับจะเห็นชัดขึ้นนะครับเนี่ยสี่เหลี่ยม นะครับ ครูก็ขีดแล้วครูก็แบ่งสัดส่วนไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวครูก็จะทำให้ดูว่าเนี่ยสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมเท่ากันเลยนะครับ สองด้านด้านละคือจริงๆแล้วยี่สิบสองเซนแบ่งคือเป็นด้านละสิบ สิบเอ็ดเซนนะครับนะฮะแล้วก็จะจะมีตัว เขาเรียกอะไรนะฮะ หน้าหน้าการอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีลายอยู่เดี๋ยวคุณก็จะเห็นลายอยู่นะครับว่าลายเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นของจริงนะฮะเดี๋ยวครูก็จะให้ดูของจริงไปด้วยแล้วก็จะถ่ายของจริงไปให้ดูเป็นแบบนะฮะครูก็จะแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเสร็จนะฮะสัดส่วนเนี่ยครูครูแบ่งให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยคือครูครูทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยก็เหลือไปถึงว่าพอได้สัดส่วนปุ๊บเนี่ยคุณก็เห็นลายคุณก็ดูคร่าวๆล่างมาเลยนะฮะกระหนกก้านขดเนี่ยขดยังไงนะฮะเนี่ยครูจะขดให้ดู นะฮะเนี่ยครูก็ทำมากกี้เนี่ยฮะเนี่ยมันจะได้ไวขึ้นถ้าทำมาเนี่ยครูก็จะช้า นะ เนี่ยครับมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย การขดมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเถาก็จะเลื้อยมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยดูตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวครูทำให้ดู เนี่ยครับเลื้อยมาตรงนี้ นี่คือได้โค้งนะโค้งขึ้นมายังไงก็แล้วแต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครูกำหนดหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะว่าจะขึ้นลายลายไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยครับครูได้กำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครูก็จะแบ่งสัดส่วนให้นะครับเมื่อกี้ครูก็พยายามจะให้สัดส่วนให้เกือบครบเลยนะครับว่าตรงไหนอะไรบ้างนะฮะอย่าง นะฮะตอนช่วงเนี่ยฮะมันจะมากี่เซนนะครับมันก็จะเป็นรูปเดี๋ยวก็จะให้ดูว่ารูปที่ของจริงนะครับรูปของจริงก็คืออย่างนี้นะครับเนี่ยก็จะเห็น อะไรรูป ไม่ได้ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น นะฮะรูป ก็คงไม่ได้เห็นเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงครูก็แบ่งให้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยดูตามว่าเนี่ยลงมาตรงนี้กี่เซนคุณไปทำตารางแบบนี้เลยเขียนตารางนี้เลยครับนะครับนะฮะ เพราะว่าด้านไหนกี่เซนกี่เซนเนี่ยครูกำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยไปร่างแบบให้ได้อย่างนี้นะครับเนี่ยออกมาให้เป็นแบบนี้เลยนะฮะร่างขึ้นมาเป็น เนี่ยฮะ เนี่ยครับว่า ตรงนี้ก็คือจะมี ลายนะฮะ หน้า นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยครูก็จะกำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อย่างอื่นเนี่ยครูกำหนดให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าคุณก็ลองทำโครงสร้างตรงให้ได้ก่อนนะครับว่าเอาไปยังไงมายังไงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย โครงสร้างไปยังไงให้ได้ก่อน เบาๆนะครับ แล้วก็คุณค่อยๆขึ้นตามนะฮะตามที่ตัวอย่างที่ครูให้เลย พอคุณได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าสัดส่วนครูให้ไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยก็จะเห็นตามแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยว่าตรงไหนมันกี่เซนกี่นิ้วกี่อะไรเงี้ยนะฮะเนี่ย เนี่ยครูก็จะให้ตามตัวนี้ไป แล้วคุณก็ไปล่างว่าจะขึ้นตรงไหนตรงไหนเพราะครูแบบให้ไปแล้วนะครับ ก็ลอง ไม่ต้องลองนะครับปฏิบัติทำเลยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยแกะไปค่อยแกะทีละส่วนนะครับค่อยแกะทีละส่วนจะแกะตรงเพราะมันจะมีน่าจะเป็นนกคาบอยู่สามช่อนะครับสามอยู่สามช่อนะครับ ที่เป็น ละเป็นเป็นนกคาบไป ก็ลองค่อยๆดูแกะไปนะฮะค่อยๆแกะไปนะฮะอย่าใจร้อน และก็อย่ารีบเร่งนะครับ จนเสียงามขอให้ ช่วยนะฮะไปทีละทีละนิดละนิดนะฮะไปทีละทีละลายแกะไปทีละเถานะฮะเถาไหนมาไหนเนี่ยฮะไปแล้วก็จะประกบไปเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้เหมือนกันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะขยายไปตามที่ต้องการได้ แต่อันนี้ครูจะเห็นว่ามีหน้ากระดาษเท่านี้ครูจะทำเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น คือถ้าจะใหญ่กว่านี้จะขยายยังไงแต่คุณก็เพิ่มไปตามสัดส่วนที่จะให้ไปแต่ครั้งนี้ครูจะให้วาดแบบใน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 แบบนี้ไปก่อนนะคืออย่างละเนี่ยเนี่ยมัน คือสี่เหลี่ยมเนี่ยสี่ เขาเรียกว่าสี่อะไร ยังไงล่ะถูกพูดไม่ถูกเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะด้านเท่าทั้งสี่ด้านนะฮะสี่สี่ก้อนเนี่ยฮะรวมกันเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวคุณก็กลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะฮะลองฝึกก็ก็ไงขอให้ทนฝึกแล้วกันตอนนี้ก็จะเป็นขั้นที่ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องอาศัยความเป็นจริงและต้องเสมือนจริงและแล้วคงจะพลาดอะไรไม่ได้ แต่ครูก็พยายามที่จะกำหนดขอบข่ายว่าเอออะไรมันเป็นตารางเลยอ่ะแล้วคุณจะลงไงมันจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับช่วยนะฮะฝึกนะครับ ขอให้ตั้งใจแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
오늘도 빨간 버스를 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서예요. 당연히 여기진 말아줄래요. 마법의 성과 늪은 아니지만 끝없는 산을 지나 논을 건너 자유로 안에 갇혀있는 게 아이러니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대와 나의 기분처럼 종종 홍대와 여긴 날씨가 달라. 나를 위해 우산을 챙겨줘.